บทที่สามสิบเจ็ด ไม่เห็นเกี่ยวกับเรื่องฐานะสักนิด แย้งเสียงอ่อน กลับเป็นฝ่ายไม่สบายใจเมื่อได้ยินไฟพูดเช่นนั้น พร้อมทั้งนึกตำหนิตนเองว่าไม่ควรให้เป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมา ทำไมจะไม่เกี่ยวครับ ในเมื่อผม เมื่อไฟไม่ได้เป็นอย่างที่ฉันเข้าใจก็แล้วไป เธอจัดแจงตัดบทและเลียบเคียงถามเขาว่า แต่ไฟบอกฉันได้ไหมว่ามีเรื่องไม่สบายใจอะไร ผมคิดถึงเรื่องเรียนต่อ เขาบอกเพียงสาเหตุหนึ่งในสองที่ทำให้เขาเปลี่ยนแปลง ฉันได้ยินนมพูดว่าจะช่วยเหลือไฟ ผมละอายใจที่จะต้องเบียดเบียนเงินของคนแก่ คุณนมแก่แล้วควรใช้เงินเหล่านั้นให้เป็นประโยชน์แก่ตนเอง ไม่ใช่อดออมเอามาให้ผม ถ้าไฟเกรงใจนม พี่รุธก็ช่วยไฟได้ ฉันจะพูดกับพี่รุธให้เอง ไฟอยากเรียนอะไรล่ะ คำว่าพี่รุธที่แพรทองกล่าวถึงนั้น บาดความรู้สึกของไฟเขี้ยวเสือมิใช่น้อย เพราะผู้กล่าวกล่าวถึงด้วยน้ำเสียงอันอ่อนโยน ยกย่อง ซึ่งก็น่าหรอก เพราะอัคนิรุธราชภักดิ์นั้นน้ำใจประเสริฐนัก ขอบคุณที่คุณแพรจะช่วยผม แต่คุณรุธยิ่งดีมากเพียงใด ผมก็ยิ่งเกรงใจเธอมากเพียงนั้น ผมจึงคิดว่าผมจะลองช่วยตนเองดูก่อน หากยังไงไว้ขอความช่วยเหลือจากเธอภายหลัง คนเราถ้าไม่พยายามช่วยตัวเอง คอยแต่จะรับความช่วยเหลือจากคนอื่นนั้น ผู้นั้นคงจะหาความเจริญได้ยาก เพราะเท่ากับเขาเป็นคนไม่มีแขนขาของตัวเอง แพรทองยังคอมองดูร่างสูง แข็งแรงที่ยืนอยู่เบื้องหน้าอย่างทึ่ง พึงพอใจระคนกันที่ไฟเป็นคนทรนง แต่จะยังไงก็ตาม ฉันอยากให้ไฟเรียนหนังสือต่อ เด็กสาวพูดราวกับเธอเป็นพี่สาวของเขา ความขุ่นข้องหมองใจดูเหมือนจะไม่มีหลงเหลืออยู่อีก ผมไม่เข้าใจ ฉันอยากเห็นไฟมีอนาคตดีกว่าที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ เธอบอกเขาตามความรู้สึกที่มี ไฟมองดูคนพูดด้วยสายตาอ่อนโยน บอกความขอบใจอย่างลึกซึ้งที่แพรทองปรารถนาดีต่อเขา หากไม่มีอัคนิรุธราชภักดิ์แม้จะถูกเอาหวายลงหลังจนย่อยยับ หรือถูกลงทัณฑ์ยิ่งกว่าครั้งเยาว์วัยนั้น เขาก็จะพูดว่า ผมจะทำทุกอย่างตามที่คุณแพรทองต้องการอยากเห็นเพื่อคุณแพร ไม่ว่าเธอจะเข้าใจความหมายที่เขาพูดหรือไม่ก็ตาม แต่บัดนี้เขาได้แต่เพียงพูดว่า ผมขอบคุณ ไฟไม่เชื่อฉันหรือว่าฉันอยากเห็นเช่นนั้นจริงๆ ไม่เพียงแต่ฉันหรอก นม พี่พร พี่รุธก็อยากเห็น มีอะไรบางอย่างจากไฟทำให้แพรทองเข้าใจไปว่า ไฟไม่เชื่อถือคำพูดของเธอ โดยหารู้ไม่ว่าผู้ที่เธอยกขึ้นมาเอ่ยอ้างในตอนท้ายนั้น ได้ทำให้ไฟยอกแปรบไปถึงหัวใจ เมื่อคิดว่าในที่สุดความดีของราชภักดิ์ผู้นั้นก็ได้ผูกจิตชนะใจของแพรทอง เช่นเดียวกับเขา ชั่วแต่ต่างสภาพกันเท่านั้น งั้นผมขอขอบคุณทุกๆคน แรงใจของทุกคนคงจะทำให้อนาคตของไฟเขี้ยวเสือดีกว่าปัจจุบันนี้ ขอให้เป็นอย่างนั้นเถิด ฉันจะคอยดูและเอาใจช่วยไฟ แต่ต่อไปอย่าทำเป็นไม่รู้จักฉันก็แล้วกัน พูดจบ เธอก็เดินผละเข้าไปข้างใน ทิ้งให้ไฟยืนมองตามไปจนสุดสายตา ถึงจะมีอัคนิรุธเป็นปราการขวางอยู่ ไฟก็ยังบังเกิดความทะเยอทะยานที่จะก้าวต่อไปข้างหน้า เพราะแรงกระตุ้นเตือนของแพรทองพัชระพจนาถ คุณแพรผู้ที่เขาแอบฝากหัวใจพักจงรักไว้กับเธอ นับตั้งแต่วันที่ถูกแพรทองตัดพ้อ ไฟก็ไม่กล้าเลี่ยงไปพบเธออีก นอกจากเอาใหม่นะ นับตั้งแต่วันที่ถูกแพรทองตัดพ้อ ไฟก็ไม่กล้าเลี่ยงหลบเธออีก นอกจากจะเตือนตัวเองให้นึกถึงความเหลื่อมล้ำต่ำสูง และนึกถึงความดีของอัคนิรุธ เพราะสองสิ่งนี้อาจทำให้เลิกใฝ่ฝันและลืมคุณแพร แต่เมื่อความรู้สึกที่มีต่อแพรทองฝังลึก จึงเป็นการยากที่จะถ่ายถอนเมื่อมีศึกหนักอยู่ในหัวใจ ไฟจึงเงียบเหงาเศร้าซึมไป แม้เขาจะพยายามไม่ให้ผู้ใดสังเกตเห็น โดยฝืนหน้าชื่นอกตรมเมื่ออยู่ต่อหน้าคนทุกคน แต่กระนั้นคุณนมก็ยังสังเกตเห็นจนได้ ทั้งนี้อาจจะเนื่องมาจากแกใกล้ชิดไฟมากกว่าผู้อื่น หรือมิฉะนั้นก็อาจเป็นเพราะแกมองไฟอย่างแม่มองลูก ซึ่งย่อมจะเห็นลึกซึ้งกว่าผู้อื่น คริยานั่งพิงเสาเรือนต้นกลม ในตามองเหม่อไปเบื้องหน้าอย่างเลื่อนลอย ไร้จุดหมายของไฟนี้ ทำให้หญิงมีอายุขมวดคิ้วเข้าหากันอย่างสงสัย พร้อมกันแกก็ตัดสินใจเรียกเขาเบาๆว่า ไฟ ร่างนั้นเคลื่อนไหวและหันไปยังทิศทางที่มาของเสียง ครั้นแลเห็นว่ากำลังถูกมองดูอย่างสำรวจตรวจตรา ไฟก็ยิ้มเจื่อนๆ คุณนมมีอะไรจะใช้ผมหรือขอรับ เขากุลีกุจอเข้าถามแก้เก้อ คุณนมไม่ตอบ เดินเข้ามาทรุดตัวลงนั่งเบื้องหน้าเขา กวาดสายตาไปรอบห้องที่จัดไว้อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยนั้น แล้วก็อดนึกชมเชยผู้เป็นเจ้าของห้องไม่ได้ ถึงจะเป็นผู้ชายก็รู้จักรักษาความสะอาดเรียบร้อย พื้นห้องได้รับการเช็ดถูจนกระดานแดงเป็นเงา เปล่า ไม่มีอะไรจะใช้หรอก เป็นอะไรไปหรือ ใครขอรับ แซงถามพลางบอกว่า คุณนม คุณนมนั่งเสียบนเก้าอี้ดีกว่าขอรับ เขาหมายถึงเก้าอี้ที่โต๊ะเขียนหนังสือที่อยู่ชิดมุมห้อง เราน่ะสิ ผมหรือครับ ถูกแล้ว ผมไม่ได้เป็นอะไร เขารีบปฏิเสธ แน่ใจหรือ แน่ใจขอรับ ตอบไม่สู้เต็มเสียงนัก ไหนเราบอกว่าเรารักฉัน รักเหมือนแม่ของเรา ลูกที่ดีเนี่ยเขาไม่มีอะไรปิดบังแม่หรอก จะฉันจะช่วยบอกให้ แกตัดพ้อซึ่งทำให้สีหน้าของไฟสลดลง ผม เขาอึกอัก มีอะไรก็พูดไป ผมคิดถึงเรื่องเรียนต่อขอรับ เขาตอบเช่นเดียวกับที่ตอบแพรทอง และตอบได้เพียงแค่นี้ เขาจะบอกความจริงได้อย่างไรว่า เขาทุกข์ระทมเมื่อร่วงรู้ว่าอัคคณิรุธรักแพรทอง เพราะอัคคณิรุธรักผู้หญิงคนใดก็ตาม ผู้หญิงคนนั้น สิ่งนั้นจะต้องเป็นของต้องห้ามสำหรับเขา ไฟเขี้ยวเสือ ไม่เห็นมีอะไรน่าคิด เราอยากเรียนอะไร ฉันก็จะส่งเสียให้เรียน ยกเว้นเรื่องไปเมืองนอกเมืองนาเท่านั้น มันค่อนข้างจะเกินสติกำลังของฉัน ถ้าในเมืองไทยแล้วก็ ฉันมีเงินให้เราเรียน ไม่ต้องกลัว หรือว่าจะจองห้องไม่ต้องการหรือ แกถามอย่างน้อยใจในตอนท้าย ไฟไม่ได้โต้ตอบ นอกจากโผล่เข้าไปโอบกอดสะเอวของแกไว้แน่น และซับหน้าซบหน้าลงกับตักนั้น นิ่ง นาน ว่ายังไงหึฉันคงพูดถูกใจดำของเราเข้าละสิ คุณนมถามซ้ำเสียงเยาะ เมื่อไฟซบหน้านิ่งอยู่กับตักกับตักของแก โดยไม่ยอมตอบ ไฟค่อยๆเงยหน้าขึ้นจากตัก ซึ่งทำให้ความซึ่งให้ความอบอุ่นแก่เขา ไม่ต่างไปกว่าตักของแม่ ดังนั้นคุณนมแพ้วจึงได้สังเกตเห็นว่าขอบตาทั้งคู่ของเขา แดงเรื่อ ถ้าผมจองหอง ผมก็จะจองหองแต่กับคนอื่นเท่านั้น สำหรับคนนม ผมไม่มีวันที่จะเป็นเช่นนั้น เขาบอกด้วยเสียงเน้นหนัก ขอบใจ ถ้าอย่างนั้นอะไรทำให้เราเก็บเอาเรื่องการเรียนมาคิดต่อ ในเมื่อฉันได้บอกหลายครั้งแล้วว่า มันเป็นภาระของฉันเอง ผมทราบดีขอรับว่าคุณนมกรุณาต่อผมมาก แต่ แต่อะไร แกซัก ผมรู้สึกละอายใจ ไฟตอบเสียงแผ่ว ละอายใจเรื่องอะไร เรื่องที่ผมเบียดเบียนเงินของคุณนมขอรับ การที่เรามีความรู้สึกอย่างนั้น ก็เห็นจะเป็นเพราะฉันเป็นคนอื่นสำหรับเรานั่นเอง แกพูดเสียงราบเรียบ แต่ไฟรู้ดีว่าคุณนมขุ่นเคือง ไม่พอใจและน้อยใจ ด้วยเหตุนี้เขาอุทานออกมาอย่างตกใจ ด้วยเสียงค่อนข้างดัง คุณนม เรียกฉันทำไม แกแกล้งถามเมินๆ คุณนมกำลังเข้าใจผมผิดขอรับ บอกเสียงอ่อน มองดูด้วยประกายตาวิงวอน ขอร้อง เข้าใจผิดยังไง ผมไม่เคยคิดว่าคุณนมเป็นคนอื่น นอกจากเป็นญาติผู้ใหญ่คนเดียวที่ผมมีอยู่ขณะนี้ ถ้าเราคิดว่าฉันเป็นญาติ เราก็คงไม่คิดมาก ผม ไฟเตรียมกล่าวแก้กล่าวแก้ แต่คุณนมชิงโบกมือห้ามขึ้นเสียก่อน เอาล่ะ ไม่ต้องต่อความยาวสาวความยืดให้เสียเวลา ถ้าเรารักฉัน มีความรู้สึกต่อฉันอย่างที่เราพูด เราก็ควรจะเลิกคิดอย่างที่เรากำลังคิดอยู่ ตั้งหน้าตั้งตาเรียนหนังสือต่อไป จะเลือกเรียนอะไรก็ได้ ฉันไม่ว่า คุณนม ไฟพึมพำเรียกแกอีกครั้ง ด้วยความรู้สึกยากที่จะบรรยาย เขารู้ว่าเขากำลังเต็มไปด้วยความปีติ เต็มตื้นในความกรุณาของหญิงสูงอายุผู้นี้ และความรู้สึกที่มีต่อแก ดื่มด่ำลึกซึ้งยิ่งขึ้น ดังนั้นเขาจึงพูดอะไรไม่ออก นอกจากก้มลงกราบลงแทบตักของแก พี่เลี้ยงของคุณหญิงจำปา เอื้อมมือออกไปลูบไล้ผมหยิก หยักสลวยน้อยๆของไฟ เขี้ยวเสือ พร้อมกับหวนคิดไปถึงเด็กชายผมเกรียนในอดีต ซึ่งแกไม่เคยคิดว่าจะมีความรู้สึกผูกพัน ห่วงใย รักใคร่ มากมายถึงเพียงนี้ แกคิดว่าแกมีความเอ็นดู เวทนาเด็กชายกำพร้าผู้นั้น อย่างที่แกเคยเอ็นดูเด็กอื่นเท่านั้น ไม่ใช่รักอย่างแม่รักลูกดังเช่นขณะนี้ ฉันน่ะไม่ได้คิดอะไรหรอก นอกจากอยากเห็นเราเป็นคนดี มีหน้ามีตาไปในวันข้างหน้า ทั้งที่บางทีฉันอาจจะตายเสียก่อน แต่นั่นแหละ ยังไงก็ขอให้ได้เห็นเงาว่าเราจะไปดี ฉันก็พอใจแล้ว ไม่ขอรับ คุณนมต้องยังไม่เป็นอะไร ต้องอยู่จนผมเรียนสำเร็จ มีงาน ต้องอยู่จนผมเรียนสำเร็จ มีงานการทำเป็นหลักฐาน ผมมีงานทำเมื่อไหร่ ผมจะไม่ให้คุณนมทำงานอะไร ต้องกินเงินเดือนของใคร คุณนมรู้ดีว่าไฟหมายถึงอะไร ไฟต้องการให้แกไปจากราชภัฏเพราะถึงจะได้รับยกย่องอย่างไรแกไม่ก็ไม่พ้นคำว่าลูกจ้างเพราะกินเงินเดือนของประมุขแห่งราชภัฏเช่นเดียวกับผู้อื่น พอดีฉันก็เป็นง่อยตายขืนไม่ทำอะไร แกแกล้งพูดกลบเกลื่อนความชื่นใจ คุณนมทำมามากแล้วควรพักผ่อนให้สบายเสียบ้างข้อสำคัญไม่มีลูกชายคนไหนหรอกที่ขอรับ ไม่มีลูกชายคนไหนหรอกขอรับที่อยากเห็นแม่ของตนเองต้องทำงานหนักเหน็ดเหนื่อยตลอดไป แม่น่ะได้ยินลูกพูดอย่างนี้ก็ชื่นใจหายเหนื่อยแล้ว คุณนมแพ้วพูดด้วยใบหน้ายิ้มแย้มพลางสัพยอกว่า เฮ้อ ลูกชายน่ะจะรักแม่ไปได้สักกี่น้ำอีกหน่อยพอมีเมียก็รักเมียหลงเมียก็ครั้นจะลืมแม่ไม่เหมือนลูกสาว แต่ลูกชายของคุณนมไม่เหมือนกับลูกชายของคนอื่นขอรับหากผมจะแต่งงานผมก็ต้องแต่งงานกับผู้หญิงที่คุณนมรู้จักไม่เช่นนั้นผมก็ไม่แต่ง เอาเถอะฉันจะคอยดู อ้อลืมถามไปว่าโรงเรียนเขาให้ไปฟังผลสอบเมื่อไหร่ วันที่หนึ่งเดือนหน้าขอรับ อ้องั้นก็อีกไม่กี่วันตอนนี้เราควรไตร่ตรองตัดสินใจได้แล้วว่าจะเรียนอะไรต่อ ขอรับ ไฟกับธำรงตลอดจนเพื่อนสนิทในกลุ่มของเขาต่างก็พากันตือปีติตื่นเต้นจนน้ำตาคลอเมื่อปรากฏว่าพวกตนทุกคนมีชื่อติดอยู่บนกระดานดำของผู้ที่สอบชั้นมัธยมที่แปดได้ ไฟพวกเรามีชื่อติดบอร์ดทุกคนเลย ธำรงร้องบอกไฟด้วยน้ำเสียงตื่นเต้นทั้งทั้งที่รู้ดีว่าที่เขาบอกก็แลเห็นเช่นเดียวกับเขา แต่ไฟเอาเปรียบพวกเรานะรงมีอย่างที่ไหนชื่อขึ้นไปอยู่อันดับหนึ่ง ปรีชาเย้าเฉลิมเจ้าสำราญจึงพูดขัดขึ้นว่า นายรู้ไหมทำไมไฟถึงได้ไปอยู่บนหัวพวกเราไม่มีอะไรหรอกอาจารย์เห็นว่ามันสั้นเขียนง่ายก็เลยเอาไว้ข้างบน จริงของนายแฮะเหลิมชื่อของไฟน่ะเด็กเพิ่งเรียนหนังสือก็เขียนได้ เกิดสนับสนุนธำรงจึงขัดคอยิ้มยิ้มว่า ของนายก็เขียนง่ายทำไมอาจารย์ถึงได้เอาไว้เกือบท้ายสุดล่ะ โธ่ไม่เห็นจะน่าสงสัยอะไรเลยนายธำรงเอ๋ยอาจารย์เพิ่งนึกชื่อของฉันออกนะสิถึงได้เขียนไว้ทีหลัง เกิดพูดหน้าตาเฉย ข้อดีที่อาจารย์เพิ่งนึกออกไม่ลืมซะแล้ว ธำรงพูดเสียงเคล้าเสียงหัวเราะ วันนั้นไฟไฟเตรียมตัวกับราชภัฏด้วยจิตใจพองโตเมื่อคิดถึงความสำเร็จที่เขาจะนำไปอวดคุณนมตลอดจนคุณแพร ไฟ เดี๋ยวกลับด้วยกันนะ เราจะไปส่งนายเอง ธำรงบอกเมื่อเดินออกจากโรงเรียนมาด้วยกัน เรากลับเองก็ได้ ลำบากเปล่าๆ เขาพูดอย่างเกรงใจ ไปเถอะนา เรามีเรื่องจะคุยด้วย ธำรงดึงแขนไฟให้ไปกับเขาจนได้ และพอมาถึงรถที่จอดอยู่ เขาก็จัดแจงเปิดประตูรถและลุนหลังไฟให้ก้าวขึ้นบันไดไปก่อน ส่วนตัวเขาก็ก้าวขึ้นไปทีหลัง ไป ไปราชภัฏก่อนนะ เขาออกคำสั่งแก่คนขับรถ เมื่อรถเริ่มเคลื่อนออกจากบริเวณนั้น นายมีเรื่องอะไรจะคุยหรือ ไฟเริ่มซักอย่างใจร้อนและมองดูพวกเพื่อนรักของเขา อย่างรอคอยคำตอบ จบบทที่สามสิบเจ็ด